ที่ดินมันกว้านซื้อกันไปเจ็ดสิบสองไร่คนคนได้ประโยชน์ก็คือเจ้าของที่ดินแต่การจ่ายภาษีเข้ารัฐเรียกว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยนิดเท่านั้น สอง การก่อสร้างมีการเอาวิศวกรคนคุมงานกรรมกรชาวจีนหมดเลยนะกรรมกรยังใช้คนจีนน่ะเข้ามาทำทั้งหมดซ้ำร้ายไปกว่านั้นพวกนี้ตั้งบริษัทคอนกรีตขึ้นมาเองเรียกว่าเงินหมุนเวียนในกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาของจีนล้วนๆคนไทยไม่ได้อะไรเลย สาม การครอบครองอสังหาริมทรัพย์ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับหากอาคารขนาดใหญ่ดังกล่าวก่อสร้างเสร็จอาคารชุดแปดชั้นสิบอาคาร หนึ่งพันแปดร้อย กว่าห้องมันจะกลายเป็นนิคมชาวต่างชาติขนาดใหญ่ขายห้องได้เงินมหาศาลเท่าไหร่แต่ประเทศไทยแทบไม่ได้อะไรกลับมา นอกจากสูญเสียทรัพยาก